สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับผมในเว็บ Notebook Spec อีกตามเคยนะครับ วันนี้ผมมีโจทย์คอม Workstation งบ เจ็ดหมื่นห้า เจ็ดหมื่นห้า นี่ก็คือจะเน้นตัดต่ออย่างเดียวเลย เพราะคลิปหลายคลิปที่ผ่านมานี่ก็คือจะเน้นไปแบบเมนบอร์ดมันก็จะไม่ได้ใช้แบบเน้น Workstation อะไรการ์ดจอก็คือแบบอะไรอย่างนั้นอะเออ ก็คลิปนี้ก็หลังจากก็ได้ร่างมาแล้ว หลังจากไปหาความรู้มาก็คือหาอะไรก็ก่อนอื่นก็ เจ็ดหมื่นห้าพัน นี่ก็จะใช้เป็น ซี พี ยู Ryzen เก้า สามเก้าห้าศูนย์ เอ็กซ์ มันมี สิบหก core สามสิบสอง thread ซึ่งประสิทธิภาพนี่ผมว่าตัดต่อยังดีกว่า ไอ เก้า Gen สิบ เลยดีกว่า ผมว่านะ เมนบอร์ด เอ็กซ์ ห้าเจ็ดศูนย์ โอ้ยกดผิด เอ็กซ์ ห้าเจ็ดศูนย์ เป็นตัวนี่ ASUS Pro Workstation เอ็กซ์ ห้าเจ็ดศูนย์ เอ ตัวนี้แม่งโคตรเน้น Workstation เพราะแม่งไม่มีสีอะไรเลย การ์ดเสียงในตัวก็ไม่มี ไม่ไม่มีเลย มีเป็นการ์ดธรรมดาเลยเนี่ย มันไม่มีสีอะไรเลย เป็นเน้นแบบแผงไฟล้วนๆเลย เน้นความเสถียรโคตรอะความจุแรมได้ ร้อยยี่สิบแปดเลย โอ้ ตัวนี้โคตรแนะนำราคาแรงไปหน่อย แต่ถ้าแบบอยากเน้นเป็นทางแบบถูกลงหน่อย แต่ก็ยังได้คุณภาพก็จะเป็นตัวเนี้ย ASRock สองตัวนี้ เอ็กซ์ ที โฟร์ กับไอ้นี่ ใช้เป็นตัวเนี้ยผมไม่ค่อยแนะนำ Steel Legend เท่าไหร่จะแนะนำเป็นตัวนี้มากกว่า เพราะมันแผงไฟดีกว่า การ์ดจอไหนๆก็แดงและแดงแม่งให้ทั้งเครื่องเลยเป็น ห้าพันเจ็ดร้อย เอ็กซ์ ที เป็นตัวของ Gigabyte แต่ไม่ใช่ Aorus เป็น Gigabyte ธรรมดาไม่ใช่ Aorus หมื่นสี่สามร้อยห้าสิบ เป็น ห้าพันเจ็ดร้อย เอ็กซ์ ที แปด กิก โอ ซี สามพัดลมราคา หมื่นสี่ ราคาประหยัดกว่าสองพัดลมอีกนะเนี่ย สามพัดลมมันระบายความร้อนดีกว่าอยู่แล้วก็เลยเอาสามพัดลมมาดีกว่า แรมเป็นสามสองจิกเป็น HyperX Predator อาร์ จี บี ตัวนี้นี่ อาร์ จี บี แถมนี่มันดูสวยงามปราดเปรียวในสายตาผมนะ Hard Disk Seagate Barracuda หนึ่งเท เอส เอส ดี โอ้ เอส เอส ดี เป็น เก้าเจ็ดศูนย์ Evo ห้าร้อย กิก อืม ตัวนี้แหละ Power Supply เซตนี้ โอ้โห เซตนี้จริงๆ หกร้อยห้าสิบ วัตต์ก็ได้แต่เผื่อไว้เผื่อ นี่ใช้เป็นตัวนี้เป็น Super Power Redec Power Redec Go ทู เจ็ดร้อยห้าสิบ วัตต์ ตัวนี้โคตรแนะนำสองตัวนี้ Seasonic กับไอเนี้ยโคตรแนะนำเลย โคตรดี โคตรดีเลย เรื่องจ่ายไฟเสถียรนี่โคตรดีแต่มันจะไม่เน้น อาร์ จี บี Seasonic กับ Super Power ดี เคสเอียงก็ได้ นี่เหลืองบไว้ร้อยหนึ่ง เอาไว้ซื้อมาม่า เผื่อเงินหมด ตื้อดื้อดึงไม่ใช่ละ ก็ยังเหลือเงินร้อยหนึ่งเผื่ออาจจะแบบ เออเป็นทุนไปซื้อแบบเมาส์คีย์บอร์ดราคาห้าหกสิบบาท <laughs> ประมาณนั้น ก็ในอนาคตนี่จะเปลี่ยนเป็น sink ลมไม่ต้องเปลี่ยนก็ได้เพราะ sink ที่แถมให้มามันเป็น อาร์ จี บี แถมก็ดีในระดับหนึ่งอ่ะดี ดีกว่าของ Intel อ่ะดีกว่า sink ลมสะ สองสามร้อยบาทอีกอ่ะดีกว่าก็ให้ใช้เป็นชุดน้ำไปเลย ชุดน้ำเนี่ยผมก็บอกไปแล้วนะว่าถ้าแนะนำอ่ะ เอ็น แซด เอ็กซ์ ที กับ Thermaltake ไปเลย เออเพราะมันสองตัวนี้มันเด็ดจริง โคตรเด็ดเลยตัวสองตัวนี้ไม่ก็ Cooler Master ก็ได้ เออ Corsair ก็ดี ไอ ดี Cooling นี่จะเป็นพวกเริ่มต้นมากกว่า อ่า ไอพวกนี้ผมไม่ค่อยแนะนำเพราะคือแบบ ไม่ค่อยได้ยินชื่อเสียงเท่าไหร่แต่พวกที่ได้ยินเนี่ยผมก็แนะนำ ไอ ดี Cooling Corsair Thermaltake อะไรอย่างนั้นมากกว่า Deepcool Deepcool นี่ก็ได้เป็นม้ามืดอะ ได้เลย จอเนี่ยมันตัดต่อใช่ป่ะมันไม่ต้องเน้นเฮิร์ตอะเน้นความละเอียดไป ก็จะ แนะนำเป็น Dell Ultra Sharp โฟร์ เค ไอ พี เอส ตัวนี้คนทำงานมันไม่เน้นเฮิร์ตเหลือมันเน้น ความละเอียดมากกว่า ก็ราคาใน เจ บี เนี่ยจะหมื่นแปดพัน ก็ถ้าแนะนำนี่ก็ไปซื้อใน Top Value ดีกว่า หรือจะซื้อสองร้านนี้ก็ได้เพราะราคาไม่แตกต่างกันมากแต่นี่โคตรแตกต่าง และจอตัวนี้ข้อดีก็คือมันในนี่ มันสามารถยกขึ้นยกลงแล้วมันมี ยู เอส บี สามจุดศูนย์ ให้ไม่ต้องไปเสียบ เอาไว้เสียบคีย์บอร์ดไม่ก็แฟลชไดรฟ์ก็ได้ อืม จอยี่สิบเจ็ดนิ้วมี ยู เอส บี ให้สี่พอร์ตเลยแถมด้านหลังให้อีกพอร์ตหนึ่ง อืม ก็ จบกันไปแล้วนะครับสำหรับการจัดสเปคคอม Workstation งบ เจ็ดหมื่นห้าพัน บาทก็ หวังว่าคงจะเป็นประโยชน์สำหรับคนทำ YouTube แล้วก็ ทำ Workstation ที่ไม่ได้มีงบแสนสองแสนเหมือนกับพวกรวยๆ ก็ เพราะอุปกรณ์ที่ใช้นี่มันก็ดีในระดับหนึ่ง เพราะไอตอนนี้คือมันออกแบบมาสำหรับ Workstation ซี พี ยู ตัวนี้ ดีดีในราคาไม่เกิน สามหมื่น ดีมาก ดีนี่ดีดีกว่า ไอ เก้า ไอ เก้า ในตัว Workstation นะ ไอ เก้า รหัส X อะดีกว่าไอตัวนี้ อืม โคตรดีผมแนะนำ หรือ power supply นี่จะเปลี่ยนเป็นพวก Corsair หรือ Thermaltake ที่มันมี อาร์ จี บี ก็ได้นะ แต่ถ้าให้ผมแนะนำก็แนะนำตัวนี้มากกว่าเพราะคือแบบ ทำงาน Workstation แล้วนะเราไม่ได้มาดู อาร์ จี บี อาร์ จี บี เมนบอร์ดยังไม่มี อาร์ จี บี เลย ไอเนี่ยมันแถมมากับ sink ก็เป็นว่าหวังว่าจะมีประโยชน์สำหรับทุกๆท่านทุกๆคนที่จะประกอบคอมกันด้วยนะครับ ก็สำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ